Sorin โอ เอส Education ปรับแต่งมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้ในการเรียนการสอน ทำให้มีโปรแกรมการศึกษาที่สามารถใช้งานได้ฟรี ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ทันสมัยและน่าสนใจสำหรับนักเรียนและครู Sorin โอ เอส Education มีโปรแกรมอะไรบ้าง ไปดูกันเลย โปรแกรมสำหรับเด็กเล็ก เช่น เกม G-Compile สุดยอดเกมเพื่อการศึกษาสำหรับเด็ก ที่ได้ให้เด็กๆ อายุตั้งแต่ สองถึงสิบ ปี ได้สนุกกับกิจกรรมที่หลากหลาย หัดใช้คอมพิวเตอร์ฝึกสมอง ฝึกคิดเลข เล่นปริศนา ฝึกภาษาอังกฤษ สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นั้น มีโปรแกรมทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่น โปรแกรม TuxMath ที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยเด็กๆในการฝึกทักษะการคำนวณพื้นฐาน เช่น การบวก การลบ การคูณ และการหาร ผ่านการแข่งขัน และเกมที่ท้าทาย นอกจากโปรแกรม TuxMath แล้วยังมี K-Brush เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมทางคณิตศาสตร์ ที่ช่วยฝึกแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เศษส่วนและร้อยละ ที่สำคัญคือ ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับเด็กๆ และต่อไปเป็นโปรแกรมทางคณิตศาสตร์ ที่เหมาะกับนักเรียนมัธยม จนถึงนิสิตนักศึกษาปริญญาตรี อย่าง Octave ที่เป็นโปรแกรมสำหรับการคำนวณเชิงตัวเลข และการวิเคราะห์ข้อมูล ไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีโปรแกรมที่น่าสนใจอย่าง GeoGebra ที่เป็นโปรแกรมทางคณิตศาสตร์ ที่รวบรวมเอาสาระการเรียนรู้เลขาคณิต พีชคณิต ตารางคำนวณ กราฟ แคลคูลัส และสถิติ สามารถนำมาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ทำให้กระบวนการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์เป็นไปได้อย่างสนุกสนาน และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากโปรแกรมการศึกษาทางคณิตศาสตร์ แล้วมีโปรแกรมการศึกษาในรายวิชาอื่นๆอีกมากมาย เช่น ภาษาอังกฤษ วิทยาการคำนวณ และวิชาวิทยาศาสตร์ ยกตัวอย่างโปรแกรมการศึกษาวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อย่างโปรแกรม Kanagram เป็นเกมเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ช่วยให้นักเรียนมีความสนใจในวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีโปรแกรมในรายวิชาวิทยาการคำนวณอย่างโปรแกรม Scratch ที่เป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์แบบ Block Based ที่ให้คำสั่งในรูปแบบบล็อก นักเรียนจะต้องจัดเรียงบล็อกคำสั่งตามลำดับขั้นตอน เพื่อเขียนโปรแกรม
เป็นวิธีที่เหมาะสำหรับการเรียนรู้และเริ่มต้นเขียนโปรแกรม
และในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ยังมีโปรแกรมการศึกษามากมาย เช่น Calcium โปรแกรมการศึกษาเกี่ยวกับตารางธาตุและความสัมพันธ์ทางเคมี Stellarium เป็นโปรแกรมท้องฟ้าจำลองสามมิติ ซึ่งแสดงภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนเหมือนจริง ช่วยให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับท้องฟ้าและดวงดาว และนี่เป็นเพียงตัวอย่างโปรแกรมการศึกษาใน Zorin โอ เอส Education เพียงเท่านั้น ยังมีโปรแกรมการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับนักเรียนและนักศึกษาอีกมากมายให้ทุกคนได้ลองใช้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ